สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อ คนทรยศเขาจะต้องได้รับกรรมอะไรนะคะ หัวข้อนี้ต้องบอกตรงๆว่าออมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยเฮ้ยมาอาฆาตแค้นอะไรอย่างงี้นะแต่ออมอยากทำให้เป็นเทรนด์เฉยๆเพราะว่าช่วงนี้นะคะคำที่ฮิตมากๆเลยก็คือคำว่าแทงข้างหลังเพื่อนรักทรยศหรือว่าจะเป็นละครช่อง3ใช่ไหมอะไรนะเกมรักทรยศอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะทำหัวข้อให้มันดูเข้าเทรนด์สักนิดหนึ่งนะคะแหมรู้สึกว่าช่วงนี้นี่คำว่าทรยศทรยศอะไรได้ยินหนาหูมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันเนาะก็ เป็น random นะคะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ และพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วยนะ เปลี่ยนสำรับไพ่ก่อน นะคะ ก็อย่านำคำทำนายไปซีเรียสค่ะนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งนะคะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้นะคะ ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำคนไหนนะคะ ที่รักกันชอบกันอยากสนับสนุนช่องนี้แล้วก็นะคะ ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่ สามารถโอนมาโดยตรงได้เลยจะแปะสลิปหรือไม่แปะอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เงิน YouTube คือมันได้ยากมากจริงๆ ทุกคนรายได้ออมลดลงไปจนไม่รู้ว่าจะยังยึดเป็นอาชีพได้หรือเปล่า เพราะว่ามันดันเป็นอาชีพหลักของออมนะคะ ก็คือยูทูบเบอร์และดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ช่วยกันสนับสนุนเข้ามาได้ถ้าชอบช่องนี้รักช่องนี้นะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เบอร์บัญชีนะหรือจะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่ง Super Thanks ให้ออมก็ได้หรือจะช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆเพื่อเป็นการดันคลิปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือสะดวกอุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ เซรั่มและสบู่นะหน้าทองนะจ๊ะก็แบรนด์ Go Angel 88 แบรนด์ออมเองนะคะ ออมใช้มาปีกว่าแล้ว ลงพลังงานณหน้าทองสายขาว 100%นะคะ ตอนนี้จะแถมสีผึ้งปัทมังหน้าทองอยู่ จะได้เป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ 3 ชิ้นแบบนี้นะจ๊ะ นะคะ ก็เอาไปใช้เสริมสิริมงคลกันได้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ประจำวันได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้หมดแล้วนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างมาสอบถามได้เลย ช่วงนี้คิวไม่ยาวนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันจ้า เอาละค่ะชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนและพิจิกทุกคนทุกท่าน คนทรยศเขาจะได้รับกรรมอะไรนะคะ เรามาดูกันซิว่าคนทรยศ กับชาวธาตุน้ำนะคะ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างขอพลังงานนิดนึงนะจ๊ะพลังงานคุณกับเขานะคะ ชึบ มีไพ่ชาวมังกร ชาววันเสาร์ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม พลังงานเนี่ย มีประเด็นอะไรกันสักอย่างหนึ่งค่ะเช่น มีกำแพงมีความเย็นชาหรือว่า มีการตั้งแง่ใส่กันบางอย่างนะคะมีการตั้งแง่เย็นชา อะไรสักอย่างหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันขึ้นเดวิลแปลว่าเป็นเรื่องของความลุ่มหลงก็ได้เป็นเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำก็ได้เป็นเรื่องของ ความใคร่ทางเพศอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ Devil เนี่ยมันบ่งบอกว่ามันอาจจะเป็นพลังงานในเชิงรักหลายๆคนก็เป็นไปได้ค่ะความสัมพันธ์นี้มันเหมือนจะดีนะ8ถ้วย นะคะมันค่อนข้าง มันเกือบดีแล้วอีกนิดเดียวอะนะคะแต่แล้วก็ มันต้องจบสิ้นกันไปก่อนนะคะหรือแต่แล้วก็กลายเป็นรักในลักษณะแบบ choice option ทางเลือกอะไรเงี้ย นะคะทีนี้ เอามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ ดีลกันในเชิงแบบเป็นผู้ติดต่ออะไรกันบางอย่างนะคะแบบติดต่อประสานงานอยู่ในสายอยู่ใน connection อะไรกันบางอย่างนะคะพบเจอกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ อันนี้คือพลังงานหลักของพวกคุณนะคะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์แบบรัก ในแอปก็ได้นะ รักผ่านแอปนะคะ รักทางไกลก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงก็ดูต่อได้เลยถ้าไม่ตรงคือไม่ดูก็ได้นะคะไม่ดูก็ได้ถ้าพลังงานตรงนี้ไม่ตรง เอาล่ะเรามาดูเขาหน่อยค่ะพลังงานหลักของเขาค่ะคนทรยศเขาจะได้รับกรรมอะไรพลังงานหลักของเขาใบหนึ่งสิ โอ้ควีนเหรียญเขาเป็นคนชอบเรื่องการเงินการทองการลงทุนมีอสังหามีที่ดินก็ได้ถ้าไม่ได้มีอสังหาไม่มีที่ดินไม่ได้รวยแปลว่าโฟกัสเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักมากๆเลยชอบเรื่องการลงทุนก็ได้นะคะเป็นคนที่อยู่กับแม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่เป็นไพ่ชาวธาตุดิน นะคะมังกรพฤษภกันนะคะ เอามองว่าเขาดูกังวลเรื่องความมั่นคงเป็นสำคัญนะกังวลเรื่องเงินเรื่องทอง นะคะพลังงานเนี่ยรักความมั่นคงแน่นอนค่ะแล้วก็ค่อนข้างโฟกัสเรื่องของตัวเองเป็นสำคัญมากๆนะคะแล้วเรื่องของตัวเองที่โฟกัสนั้นส่วนใหญ่ก็ต้องเกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนและความมั่นคงเป็นหลักนะคะ ทำงานเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะทำงานเกี่ยวกับอสังหาบ้านที่ดินก็ได้ทำงานแบบเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายก็ได้นะคะ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้เช่นกันเป็นนักลงทุนก็ได้ค่ะ พลังงานชาวธาตุน้ำ1ใบค่ะ <coughs> พลังงานหลักชาวธาตุน้ำ1ใบค่ะ คุณอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้มากเลยค่ะความสัมพันธ์นี้มีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดหรือว่าตัวคุณน่ะค่อนข้างคิดมากกับความสัมพันธ์นี้คุณเป็นฝ่ายบล็อกเขาหรือเขาเป็นฝ่ายบล็อกคุณก็ได้นะคะ พลังงานหลักของคุณบอกว่าตอนนี้คุณมืดแปดด้าน <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ตอนเนี้ย <coughs> ตัวคุณเอง <coughs> ขอโทษนะทุกคน <coughs> แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอจิบน้ำก่อน <coughs> โอ้ย ชาวธาตุน้ำคุณส่งพลังงานอะไรมาให้ออมหรือเปล่า <laughs> คุณอึดอัดกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่หรือเปล่าคะ <coughs> คุณถึงขั้นกลืนไม่เข้าคายไม่ออก <coughs> บางคนเป็นกรดไหลย้อน มีแก๊สในท้องเยอะ มีปัญหาเรื่องระบบย่อย นะคะ พลังงานหลักเนี่ยออมมองว่าตัวคุณเองอะ เอาตัวเองออกจากปัญหานี้ได้แต่คุณไม่ทำนะ กดดันตัวเองค่ะ คุณอยู่ในสถานการณ์กดดันตัวเองคุณเอาตัวเองออกมาได้แต่คุณไม่ทำ นะคะ ดูอึดอัดดูปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นอย่างนี้ก็ได้ไง เป็นพลังงานชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขาทำกรรมอะไรไว้ค่ะ เขาทรยศอะไรชาวธาตุน้ำจ๊ะ เขาทรยศอะไรชาวธาตุน้ำ มีไพ่คู่ขึ้นหนึ่งตำแหน่งนะคะควีนเหรียญคิงเหรียญนะคะแล้วก็มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขาทำกรรมอะไรไว้ เขาดูไม่ค่อยสนใจคุณใช่ไหมเขาเย็นชา ไพ่บอกว่าบางทีตัวคุณเองอะพยายามเรียกร้องความสนใจจากเขาแต่เขาไม่สนใจปะเขาเย็นชา เขาพยายามใช้สมองหรืออะไรแต่ออมมองเห็นว่าตัวคุณเองก็เหมือนพยายามแล้วนะพยายามที่จะ นำหรือเป็นพยายามที่จะ เรียกความสนใจก็ได้ค่ะหรือคุณพยายามที่จะแบบ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนมันได้มีอะไรที่มันดีๆขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่ว่าเขากลับนิ่งเฉยไม่แยแสเย็นชา เขาเพิกเฉยกับข้อเรียกร้องของคุณบางอย่าง เขาทำกรรมเขาทำซ้ำๆด้วยนะคะ เขาทำสิ่งนั้นซ้ำๆด้วย เขาพยายามใช้สมองเขาไม่โรแมนติกเขาไม่สนใจไม่แยแส เขาทรยศอะไรคุณ เขาทำให้คุณหมดเนื้อหมดตัวก็ได้นะคะ เขาเคยวาดอนาคตไว้ หรือเคยมองอนาคตกันเสร็จแล้ว มันไม่เป็นอย่างนั้นหรือว่าเขา ทำให้คุณหมดตัวก็ได้ เขาทรยศอะไรชาวธาตุน้ำ เหมือนมาขายฝันว่าจะมีนู่นมีนี่มีนั่นทำนู่นทำนี่ทำนั่น ช่วยกันทำอะไรเป็นที่ปรึกษาให้คุณก็ได้ค่ะเขาอาจจะเคยแบบเหมือนโม้หรือขายฝันไว้เยอะในเชิงแบบให้คำแนะนำปรึกษาอะไรคุณก็ได้เสร็จแล้วก็รู้ว่ามันไม่น่าใช่แบบนั้นมารู้ทีหลังมาโป๊ะแตกว่ามันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนมารู้ทีหลังมาโป๊ะแตกว่า เอ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ มันมีอะไรบางอย่างไม่เฮลตี้มันมีอะไรบางอย่าง ที่แบบมันผิดจากที่มันควรจะเป็นน่ะ เขาทรยศอะไรคุณ มารู้ทีหลังว่าเขามีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนแล้วเหรอ หรือว่า บางคนเนี่ย สมมุตินะคะเขาแบบ สมมุติถ้าเขาใช้เงิน เหมือนเทน้ำทิ้งเลยอะสมมตินะคะ บางเคสเนี่ยเป็นครอบครัวเป็นแฟนเป็นอะไรกัน แล้วแบบอยู่ดีๆก็เทอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ <coughs> ต้องบอกตัวว่าแต่ละเคสมันคงไม่เหมือนกัน 100% เราพยายามอ่านคลุมๆนะ ถ้าดีทีเหลวก็ได้ไง เขาทรยศอะไรคุณ เป็นคนท่าดีทีเหลวอะ เขาเป็นคนแบบ เป็นคนเจ้าชู้ขี้เบื่อก็ได้เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนขี้เบื่อ เอามองเห็นนะคะปัญหาที่ขึ้นมาหลักๆเลยเนี่ย เป็นเรื่องของปัญหารักสามเศร้าเราสามคนเรื่องราวที่ไม่เป็นไปตามคำพูดบางอย่างก็ได้ค่ะการขายฝันการ ทำให้คุณเหงานะคะ การแบบไม่แยแสไม่สนใจเย็นชาอะไรอย่างเงี้ยสนใจแต่เรื่องตัวเองอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คลุมๆนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะว่ามันก็แต่ละเคสมันคงไม่เหมือนกันหรอกนะ บางคนก็คือเป็นแค่เรื่องคำพูดก็ได้นะคะแบบพูดไม่ค่อยดีเลยอะอะไรเงี้ย พูดมะนาวไม่มีน้ำพูดจาขวานผ่าซาก นะคะ อ่ะดูหน่อยสิ คนที่ทรยศชาวธาตุน้ำเขาจะได้รับกรรมอะไรคะ คนที่ทรยศชาวธาตุน้ำเขาจะได้รับกรรมอะไร มีไพ่ชาวมีนชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เขาจะต้องอดทน อย่างมากในชีวิตนะคะ เขาจะต้องอดทนอย่างมากในชีวิต มีต้องใช้ความอดทนสูงในการดำเนินชีวิตต้องใช้ความอดทนในการใช้ชีวิต เป็นโรคปวดหัว มีอาการปวดหัวเป็นความดัน นะคะ <coughs> เขาจะได้รับกรรมอะไร คนทรยศชาวธาตุน้ำเขาจะได้รับกรรมอะไร ต้องบอกตรงๆว่าคนคนนี้เขาไม่ได้คิดมาก เรื่องกรรมเรื่องอะไรเลยค่ะเพราะฉะนั้นต่อให้เขาแบบกำลังใช้กรรมอยู่แต่เขาก็จะไม่รู้สึกรู้สาไม่รู้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า จากไพ่เนี่ยมันบ่งบอกว่าเขาจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งพอสมควรนะคะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งพอสมควรแล้วก็ เป็นคนที่สามารถเสาะแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าเดิมให้กับตัวเองได้เขาก็เลยจะไม่ค่อยสนใจ อะไรต่อมีอะไรเท่าไหร่ไงว่าฉันรับกรรมไหมมันอะไรเขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องนั้นเลยนะคะเขาก็จะแบบว่า ผูกมิตรไปทั่วไปผูกมิตรได้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอามองว่าคนคนนี้มีกลุ่มคนที่แบบว่า มีเพื่อน ที่เขาสามารถพูดคุยได้อยู่ค่ะมันเลยทำให้เขาเองไม่ค่อยแยแสกับคำว่ากรรมผลของการกระทำหรือใดๆอะไรก็ตามที่มันเป็น ประโยชน์ในส่วนของเขาเป็นความสุขของตัวเขาเขาไม่ลังเลนะคะที่จะเข้าหา สิ่งนั้นนะคะแล้วด้วยความที่พอเขาเป็นคนผูกมิตรเก่งมันเลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะมีเพื่อน มีสังคมที่เอาไว้พูดไว้คุยอะไรกันได้ไง นะคะมันก็เลยทำให้ ผลกรรมที่เขาจะได้รับมันเลย ไม่ใช่ในทิศทางที่จะแบบว่าเลวร้ายมากนักแต่สิ่งที่เราเห็นคือเขาต้องใช้ความอดทนนะคะในการใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตค่อนข้างมากอาจจะมีอาการปวดหัวความดันบ้างอย่างที่อมบอกไปนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้สภาวะฮอร์โมนผิดปกติบ้างหรือว่ามีความนอยในอารมณ์นะคะเป็นคนขี้น้อยใจนอยในอารมณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างเวลาเขาไปเจอสิ่งไม่ดีในชีวิตอะ ซึ่งเราจะเน้นเรื่องกรรมใช่ไหม มันอาจจะเป็นกรรมเสวยเขาหรือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบโอเคละกรรมมันส่งผลนะแต่เขาดันเป็นคนแบบแอคทีฟขยันนะคะมันก็เลยทำให้ เขาไม่ได้มานั่งสนใจเอามาว่าเขาเป็นคนไม่ได้สนใจอะไรมากมายกับความทุกข์ความเครียดในชีวิตมีอะไรให้ทำก็ทำไปต้องเข้าหาใครก็เข้าไปอะไรที่เป็นความสุขอะไรที่มันเป็นในเวที่เป็นประโยชน์เขาก็ทำไปอะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เขาค่อนข้างมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตพอสมควรนะคะ อาจจะกวนได้บ้างพลังงานในเชิงกรรมเนี่ยกวนได้บ้างในลักษณะของโอ้ยบางทีแบบเรื่องราวยุ่งเหยิงวุ่นวายใจมีทะเลาะอะไรกับคนบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะออมมองว่าเขาใช้คำว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะคะเอาตัวรอดได้ การเงินการทองอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเนาะแบบในลักษณะแบบ เรื่องความมั่นคงทางการเงินการทองเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่เขาจะต้องใช้เวลาในการสร้างเนาะ ความมั่นคงทางการเงินการทองและอนาคตจะต้องใช้เวลาในการสร้างแบบ ต้องใช้ความพยายามมากๆอ่ะในการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองแต่ข้อดีเขาเป็นคน active แล้วไม่ค่อยยอมแพ้นะคะ ออมมองว่าเขาสามารถที่จะหาทางหาโอกาสใหม่ๆให้ชีวิตได้ค่ะ นะมันเลยไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ อ่ะสรุปอีกครั้ง ออมมองว่าเป็นไปได้ว่าเขาว่า นะคะอาจจะมีสิ่งความรู้สึกไม่ดีอะไรบ้างที่เข้ามาให้ได้รับรู้นะคะแต่เขาเป็นคน active แล้วก็ไม่ได้ยอมแพ้กับความรู้สึกไม่ดีทั้งหลายเหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้ก็เลยเหมือนกับ <coughs> ทำให้เขาเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมานั่งเครียดหรือจ่อมจมนั่นเองนะคะ แต่การพยายามที่จะสร้างอนาคตให้มั่นคงเนี่ยมันต้องใช้เวลาสำหรับเขามากๆเลยนะคะแล้วก็ ความคิดมากการปวดหัวเป็นความดันการที่ต้องใช้ความอดทนในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมีอยู่สูงนะคะ เรื่องความแปรปรวนทางอารมณ์ฮอร์โมนอะไรเงี้ยมีบ้างค่ะนะคะ ก็ไม่ได้แบบ มีอะไรร้ายแรงมากนักเพราะว่าเขาเป็นคน เอาตัวรอดเก่งใช้คำนี้นะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่มีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุน้ำบ้าง คนทรยศเขาจะได้รับกรรมอะไรคนทรยศเขาจะได้รับกรรมอะไร ไพ่มีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุน้ำบ้างหรอนะคะสำหรับหัวข้อนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุน้ำ คือไพ่อะไม่เชียร์ให้คุณอะ ใช้ความรู้สึกในการเลือกความรักมากนัก แต่ให้คุณใช้ความรู้สึกผสมความมั่นคงนิดนึง เอาเรื่องความมั่นคงมาเป็นหลักนิดนึง ไพ่อยากจะเชียร์ให้คุณน่ะ เลือกพลังงานในลักษณะที่ ให้ความเป็นปึกแผ่นมั่นคงในการที่จะ เป็นแฟนมีคอมมิตเมนต์มีความชัดเจนสร้างฐานะ ความร่ำรวยหรือว่าสามารถที่จะมาเป็นครอบครัวที่มั่นคงได้จะดีที่สุด คือไพ่ขึ้นมาบอกว่าเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวธาตุน้ำใช้ใจนำทางหรือหัวใจนำทาง 100% คุณมักจะถูกหลอกก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดคุณ balance สักนิดหนึ่งนะคะ อารมณ์ความรู้สึกที่เรามีอ่ะในการที่เราจะได้เจอคนที่คลิกที่ใช่ใดๆก็ตามแต่อย่าลืมนะคะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตคู่หรือว่าชีวิตคนเราอ่ะบางครั้งมันอยู่ได้ด้วยปากท้องด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าให้ความรักอารมณ์ความรู้สึก ที่เหมือนเจอคนที่ใช่หรือเนื้อคู่หรืออะไรก็ตามมันมาบังตาไปซะหมดเลย ให้ดูด้วยว่าถ้าเราเลือกคนคนนี้มาเป็นตัวจริง 1 ชัดเจนได้ไหม 2 สร้างครอบครัวได้ไหม 3 มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นให้เราได้หรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นทริค เบาๆเนาะเพราะว่าชาวธาตุน้ำมักจะ ใช้เรดาร์ในการสอดส่ายหาความสัมพันธ์ที่แบบคลิกใช่กับฉันแต่คำว่าคลิกใช่อย่าให้มันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวไงให้มันแบบเป็นในทางปฏิบัติได้จริงนะสองการสร้างครอบครัวสร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงอะไรเงี้ยเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้เป็นคนขยันขันแข็งอะไรเงี้ยนะคะดูตรงนี้เป็นหลักด้วยนะ สามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยเป็นคนที่แบบว่ามาให้แรงบันดาลใจดีๆซึ่งกันและกันได้จะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าที่มันจะมั่นคงชัดเจนได้อะค่ะนะคะ ประมาณนี้อะ คืออีกอย่างนึงอะ ถ้าคุณเซนส์ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่น่า work ต่อให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคลิกมันใช่แค่ไหนอาจจะเป็นเรื่องของในอนาคตก็ได้นะต่อให้ sense ชาวธาตุน้ำบอกว่ามันคลิกมันใช่แค่ไหนรู้สึกเข้ากันได้ดีมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้า sense คุณบอกว่ามันไม่น่าจะรอดอ่ะ ก็อย่าไปเอาสิ่งนั้นค่ะอย่าไปเปิด โอกาสให้สิ่งนั้นอยู่ในชีวิตนะคะให้คุณอยู่เป็นโสดคุณจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำถ้าคุณไม่สามารถเจอใครก็ตามค่ะที่แบบว่า ใช้หัวใจพอประมาณแล้วที่เหลือเนี่ยมันคือความอบอุ่นความมั่นคงในชีวิตอะ แล้วต้องชัดเจนได้ด้วยไงชัดเจนอบอุ่นมั่นคงจริงจังได้อะไรเงี้ยเป็นที่ปรึกษามีแรงบันดาลใจได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เจอโสดไปดีกว่าค่ะ โสดแล้วจะรวย นะคะก็ไม่ต้องไปเอาค่ะก็ไม่ต้องมีแฟน <laughs> ก็ไม่ต้องมีใครทั้งนั้นน่ะนะคะอยู่โสดไปถ้าเราไม่เจอนะ อ่ะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะชาวธาตุน้ำนะยังไงออมก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะก็ขอให้คุณได้พบได้เจอนะคะกับความรักที่ สามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเป็นปึกแผ่นแล้วมีความสุขได้นะคะใช้หัวใจนำทางพอประมาณนะคะที่สำคัญ คือ ต้องมีความอบอุ่นมั่นคงและปลอดภัยเป็นครอบครัวที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณได้เจอแล้วกันนะคะชาวธาตุน้ำฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้กันด้วยนะคะจะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ใครอยากจะ สนับสนุนช่องโดยตรงเบอร์บัญชีอยู่ข้างล่างนี้นะคะ อยู่ใต้คลิปนี้สามารถโอนมาโดยตรงได้นะคะ จะแปะสลิปหรือไม่แปะแล้วแต่เลย ผลิตภัณฑ์สายมูนะจ๊ะเซรั่มและสบู่นาหน้าทองอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ใต้คลิปนี้มีรายละเอียดทุกอย่างครบถ้วนแล้ว วันนี้ลาชาวธาตุน้ำไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย